กลับกลับมา จับ ดาวหยิบล้านกันต่อทางช่องAHi Channel กระเป็นประจำทุกวันมาแนะนำตั้งดวงให้ถูกดูดวงให้เป็นมันจะเห็นความสำเร็จส่องดาวให้เห็นเป็นเศรษฐีกันเลยจริงจริงโอ้ย มาอีกแล้วน้องเราเรียกว่าสุขอีกแล้วโนเรา ตั้งแต่เช้ายันค่ำ <laughs> มีคนเขาสั่งให้ทำ <laughs> จำต้องทำให้ดู โอ้ยมาอีกแล้วนะวันศุกร์วันศุกร์ครับ วันศุกร์สบายสบายนะวันนี้สบายสบายวันศุกร์ใครก็มีความสุขแบบวัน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 ศุกร์นะวันศุกร์เรามีตลาดลาวนะ ครับนี่คือรายการอ่าอะไร <laughs> คว้าดาวเก้าหยิบล้านนะเออเดี๋ยวลืมชื่อรายการแจ้งสักหน่อยก็ดีนะอ้าวก็อย่าลืมนะครับก่อนเข้าไปติดตามคลิปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะเป็นกำลังใจให้ได้ถึงหมื่น subscribe ไวๆนิดนึงนะที่จริงเราก็ทำมาอยากได้สักสองแสน subscribe มันจะได้โล่เงินกับเขาบ้างเนี่ยนะก็พยายาม ทำอยู่นะครับแต่ว่าก็เราก็ไปเรื่อยๆไม่เป็นไรหรอกครับนะเรามาพบกันก็ด้วยความรู้ด้วยหลักบางท่านก็ชอบในแนวทางนี้บางท่านก็ไม่ได้ชอบแนวทางนี้บางท่านก็ชอบในการคำนวณคิดค้นบวกลบคูณหารบางท่านก็ชอบในการดวงดาวก็แล้วแต่ความชอบของคนนะก็เป็นลักษณะหนึ่งเหมือนกันนะนี่คือความสุขของแต่ละท่านนะวานไปตามนั้นอ้าววันนี้วันศุกร์นะวันศุกร์ก็วันสบายสบายอยู่แล้วนะพรุ่งนี้ก็สบายไม่ต้องตื่นแต่เช้าวันอาทิตย์ก็ไม่ต้องตื่นแต่เช้าเดี๋ยววันจันทร์ก็กลับมาใหม่ <laughs> วันวันคืนมันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละครับไม่มีอะไรจันทร์พุธ เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ก็วนกลับมาอยู่อย่างนี้เหมือนกันเหมือนชีวิตคนนะนะ มันก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะวันศุกร์เนี่ยท่านบอกว่าเป็นวันที่เขาบอกว่าวันศุกร์เนี่ยดาวพระศุกร์อันหนึ่งด้วยนะที่จริงดาวพระศุกร์เนี่ยมันก็เป็นดาวแห่งความเรืองรองเป็นดาวจรัสแสงเป็นดาวแห่งความสวยงามไอ้สวยงามนะเพราะฉะนั้นวันดาวศุกร์เนี่ยก็ท่านบ่งบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนหวานอ่อนโยนเป็นสัญลักษณ์ของความ ความรักหึงหวงด้วยนะเพราะฉะนั้นจริงๆความรักเนี่ยมันจะแฝงไปด้วยทั้งดีและร้ายไงท่านรักแบบไหนล่ะรักแบบเสียสละรักแบบ รักแบบผู้อื่นรักสังคมรักอะไรต่างๆนานามันก็จะแปรเปลี่ยนออกมาเป็นความเมตตาเป็นความกรุณาได้แต่ถ้ารักเพื่อตัวเองรักเห็นแก่ตัวรักอะไรต่างๆนานามันก็จะแปรเปลี่ยนออกมาเป็นความอาฆาตมาตร้ายความหึงหวงความอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นดาวศุกร์ถึงมีและร้ายอยู่ในตัวเองไง แม้นว่าท่านจะกำหนดให้เป็นดาวศุภเคราะห์นะแต่ความร้ายกาจของความรักเนี่ยก็ไม่เคยไว้หน้าใครความร้ายกาจแห่ง ราคะคือความสุขดาวศุกร์นี่หมายถึงราคะด้วยนะมันก็คือไม่เคยปราณีใครเหมือนกันแม้ท่านจะอยู่ในวัยไหนก็แล้วแต่นะความราคะมันก็มาบวกความโลภนั่นแหละนะความโลภเหมือนกันราคะความโลภมันจะมาใกล้ๆกันนะ พอๆกันมันก็เป็นลักษณะของดาวศุกร์เหมือนกันความโลภอยากได้ของคนอื่นราคะความกระสันหาความรักความอะไรความปรารถนานะมันก็อยู่ในลักษณ์ของดาวศุกร์เหมือนกันเพราะฉะนั้นเห็นไหมขนาดเป็นพระราชาคณะยังโดนไอ้ดาวศุกร์เนี่ยคือสมสมบัติเนี่ยอ่าอ่าเพื่อพาไปได้อะเพราะฉะนั้นบางทีนั่นแหละคือความเขาเรียกว่าดาวสุภเคราะห์ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปใช่ไหมมันมีดีมีร้ายอยู่ในตัวเองแล้วแต่ว่าท่านอยู่ในมุมมองไหนล่ะอ่าอย่างนี้เป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นต้องต้องเข้าใจในเรื่องของวิถีแห่งโหราศาสตร์นะวิถีแห่งโหราศาสตร์ท่านจะให้เข้าใจแบบนี้ไม่ได้ให้เข้าใจว่าดาวบาปเคราะห์จะร้ายอย่างเดียวดาวสุภเคราะห์จะดีอย่างเดียวไม่ใช่ในดีมีร้ายในร้ายมีดีนะเพราะฉะนั้นต้องค้นหาพบให้ได้ให้เจอนะอันนี้คือการส่องดาวให้เห็นจะเป็นเศรษฐีจริงๆนี่คือหลักการของเรานะแต่ของเราเนี่ยเรียนโหราศาสตร์ทางของเราเนี่ยเรียนโหราศาสตร์เพื่อมาปรับเข้ากับตัวเลขเราไม่ได้เรียนโหราศาสตร์เพื่อไปทำนายทายทักวิถีชีวิตของใครนะแต่ถ้าใครอยากจะทำนายทายทักชีวิตของท่านเองท่านก็สามารถที่จะดูดวงตัวเองได้นะดูดวงในนี้อาจารย์ก็มีเยอะแยะมากมายท่านจะดูดวงกับผมก็ได้ผมก็รับพยากรณ์แต่ว่าดูดวงแนวแนวทางผมเนี่ยเป็นการดูดวงปรับแก้เสริม นะเรียกปรับแก้เสริมนะเสริมในในสิ่งที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมเสริมในสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้มันดียิ่งขึ้นดีแต่มันดีไม่ถึงที่สุดเราก็เสริมให้มันดีถึงที่สุดได้ส่วนแก้เนี่ยเราจะแก้ไขในลักษณะดาวที่ท่านอยู่ในดวงท่านมันไม่เอื้ออำนวยประโยชน์ถือว่าเป็นดาวที่ร้ายอ่ะแล้วมามาส่งผลต่อชะตาชีวิตของท่านในทางร้ายอ่ะเราจะเราจะแก้ไขยังไงจากร้ายกลายเป็นดีอย่างไรนี่หลักของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคไปจรงกธาตุเราจะมาในแนวนี้นะเพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะดูดวงได้ดูดวงได้ก็ศูนย์ หก สี่ สอง หก แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ add ไลน์ก็บ้านหมอดูหนึ่งเก้าแปดนั่นแหละ add ไลน์ไปทักไปนะถ้าอยากจะดูดวงปรับดวงปรับธาตุปรับวิถีชีวิตให้มันมีอะไรที่เข้ามาหนุนชีวิตเราได้ประสบความสำเร็จ ได้ดีขึ้นยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภเนี่ยในเรื่องของการหนุนโชคลาภเราจะทำยังไงให้มีสิ่งอะไรมาหนุนโชคลาภเราไม่ไม่ว่าจะเป็นการใส่สีเสื้อใส่อัญมณีใส่อะไรต่างๆนานาแม้จะปรับเปลี่ยนมุมทิศทางทิศนอนทิศที่นอนทิศที่นั่งทิศที่อะไรต่างๆนานาเพื่อให้เข้ากับดวงชะตาชีวิตเราก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเหมือนกันนะเอ้าอย่างบอกว่าวันศุกร์เนี่ยคนที่เกิดวันศุกร์หรือมีลัคนาอยู่ในราศีตุลราศีพฤษภอย่างเงี้ยนะ ก็ถือว่าเป็นลักษณะได้จะรับได้จะได้รับแรงอิทธิพลของดาวศุกร์ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นก็บอกว่าวันศุกร์เนี่ยก็จะถูกกับวันอังคารใช่ไหมอังคารศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาไงอังคารนี่เป็นความขยันขันแข็งมุทะลุดุดันเพราะไปเจอความสุขไปเจอความรักมันจะซอฟลง มันจะซอฟลงเพราะฉะนั้นสีก็คือสีชมพูเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ก็เลยถูกถูกกับสีชมพูเพราะสีชมพูนี่หมายถึงสีแห่งความเจริญสีแห่งความก้าวหน้าสีแห่งความมีเสน่ห์นะสีแห่งมีแห่งความเมตตาพลังแห่งความเมตตาสูงคือสีชมพูสำหรับคนวันวันศุกร์นะอย่างเงี้ยส่วนสีอำนาจสีวาสนาสีบารมีอำนาจวาสนาบารมีจะอยู่ที่สีขาวนะสีขาวอัญมณีก็เป็นพวกมุกพวกเพชรอย่างเงี้ยหรือว่าอัญมณีพวกอ่าพวกเขาเรียกว่าเป็นเป็นอะไรพลอยสีชมพูใช่ไหมอีกอันหนึ่งนั่นก็จะส่งเสริมในเรื่องความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าใช่ไหมส่วนอ่าอะไรอ่ะส่วนทรัพย์สมบัติอำนาจอ่าก็จะมาในเรื่องของลักษณะของสีดำเหมือนกันนะแต่สีดำเนี่ยคนคนที่มีดาวคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเงินทองจะอยู่กับเราอย่างถ้าถ้าไม่รู้จักวิธีนะเงินทองจะมาแบบมันมาพร้อมกับความทุกข์อะครับเงินทองจะเกิดขึ้นได้โชคลาภจะเกิดขึ้นได้มันจะมาพร้อมกับความทุกข์เสมอเพราะฉะนั้นคนวันศุกร์จะเป็นลักษณะนี้คล้ายๆกับมันได้ปุ๊บมาไปปุ๊บได้มาปุ๊บไปปุ๊บลักษณะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการที่จะ drop ไม่ให้มันไปชะลอเขาเรียกชะลอหรือว่าเก็บให้มันได้อย่างเงี้ยก็จะมีแนวทางในการแก้ไขลักษณะอย่างนี้นะอันนี้ก็ว่ากันไปเริ่มเรื่องของเคล็ดลับของโหราศาสตร์ตำรับวิชัยสงครามสูตรจรงโชคเป็นจรงคธาตุนะโดยการใช้หลักของจตุรงคะคือสี่ประการที่จะนำมาปรับแก้เสริมแต่ง ปรับแก้เสริมและก็แต่งครับปรับแก้เสริมแต่งนี่แหละเป็นหลักการตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคจรงคธาตุนะปรับกลยุทธ์แต่งวิถีทางแต่งทางปรับกลยุทธ์แล้วก็เสริมอ่าเสริมหลักความมั่นใจแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่มันที่จะมาทำร้ายเราลักษณะเงี้ยนี่คือหลักการของโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเป็นจรงคธาตุท่านใช้คำว่าจตุรงคโชคเมื่อท่านใช้หลักสี่ประการนี้แล้วท่านจะมีแต่โชคลาภมาให้กับชีวิตของเราตลอดไปอ้าวสาระดีๆแบบนี้ก็ขอบคุณครีมน้ำมันมาบายูหน้าเด้งดึงและก็สบู่สูตรพิเศษหน้าใสปิ๊งปิ๊งสั่งไปเลย ก็วันที่ยี่สิบเก้านะจะถึงแล้วนะมิถุนายนนี้ท่านใดที่อ่าก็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 เต็มแล้วล่ะนะไม่ได้สมัครรับเพิ่มเติมอะไรนะส่วนท่านใดที่จะไปเดือนสิงหาจิบกาแฟเดือนสิงหาท่านก็แจ้งมานะเดือนไอ้ไม่ได้เดือนยังไม่ถึงเดือนสิงหาเดือนกรกฎาคมนะเดือนกรกฎาเดือนกรกฎาก็ขอบคุณ คุณแม่ด้วยนะคุณแม่ว่าคุณแม่วรรณานะในคุณแม่วรรณานะเป็นเจ้าภาพ ในเดือนกรกฎาของเรามีเจ้าภาพเหมือน <laughs> เหมือนเลี้ยงพระ <laughs> ขอบคุณคุณแม่วรรณาแล้วก็เดือนถัดไปน่าจะเป็นคุณนายสม <laughs> สมฤดีนะนะสมฤดีนะน่าจะได้กินแล้วล่ะตอนนี้นะว่าไปตามนั้นแล้วกันเนาะก็สองคุณแม่นี่แหละสองเดือนเนี่ยสลับกันก็ได้ทั้งสองคุณแม่แหละนะก็ว่ากันไปแล้วก็เดือนนี้มิถุนายนนี่เป็นของเสี่ยยุทธเขานะเสี่ยยุทธเขาเสี่ยยุทธนี่โอ้มาเต็มที่เลยครับรับเต็มเต็มจัดไปเต็มเต็มลาวเต็มเต็มอ้าวว่ากันไปตามนั้นอ้าวมาดูวันนี้เลยแล้วกันเนาะก็ขอบคุณคณะเจ้าภาพขอบคุณอ่าคุณเสี่ยสันด้วยนะที่ส่งน้ำดื่มให้โอ้น้ำดื่มนี่สดใสมากนะน้ำดื่มสดใสมากอ่าเออเรียกว่าดื่มน้ำนี่แหละเสียงทรงพลังมากๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณ อ่าอันนั้นด้วยนะที่ส่งขนมมาให้ได้ทานโอ้อร่อยจริงๆผีเสื้อก็มา <laughs> แต่ไม่ต้องส่งผีเสื้อจมุดมานะครับ <laughs> เอาผีเสื้อตัวน้อยนี่มาก็โอเคจัดไปตามนั้นมาอ้าวว่าไปตามนี้นะ อ้าวเราก็มาว่าวันนี้เลยครับวันนี้ก็คือท่านดูมันมีสายรีเลทก่อนนะไปดูรีเลทก่อนนะดูรีเลทก่อนดูรีเลทรีเลทของวันนี้เราเจอสามรีเลทวันนี้เราเจอสามนะสามศูนย์ สามสี่ สามเก้านี่ก็เจออยู่ที่ประมาณนี้ได้นะสามศูนย์ สามสี่ สามเก้านี่ก็จัดไปตามนี้เราเจอรีเลทก็เน้นสามสี่ สามห้าได้นะแต่ว่าสามสี่มันจะตรงมากเลยตรง แอล ดี ไงเพราะฉะนั้นก็ท่านก็เน้นสามสี่เพราะมันตรง แอล ดี อ่ะใช่ไหมอ่าจะมาหรือเปล่ามารอบไหนอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆตรงเนี้ย แอล ดี เนี่ยเราจะทำไว้ในรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไง แอล ดี เก้าศูนย์สี่นะมันรอบ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมันก็อยู่ในรอบนี้นะแต่เมื่อสามเนี่ยเราถือว่าเป็นอ่าเป็นกระดาวอยู่ในช่วงนี้แหละก็สามศูนย์ สามสี่ สามเก้านั่นแหละแล้วก็สามสี่ด้วยเน้นๆหน่อยนะเพราะมันเป็นรีเลทกันพอดีนะอ้าวจัดไปตามนี้อ้าวไปดูสายเจาะเมื่อวานสายเจาะก็จัดเต็มนะเจ็ดแปดอะจัดเต็มตามรอบเป๊ะเลยนะเมื่อวานเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะไอ้เจ็ดแปดหรือขยับไปก่อนหรือมาหลังก็ไม่รู้แหละ นะเมื่อวานเนี่ยน่าจะลงอยู่น่าจะลงอยู่นะอ่าวันนี้ผมก็เจาะไว้แปดสี่เจ็ดสาม สี่สามนะอ้าววันนี้มันเจอสามกับแปดทั้งนั้นเลยนี่ครับ เค เอ็น ก็แปดกับสาม อาร์ เอ็กซ์ ก็สามกับแปดโอ้ก็เน้นสามกับแปดนี่แหละสามอะไรก็สามสี่ สามเก้า แปดสี่ แปดเก้า สามศูนย์ แปดศูนย์นี่ก็จัดไปได้นะเพราะว่าเน้นสามกับแปดหรือจะเบิ้ลก็แปดแปดสามสามนะแปดแปดสามสามแต่ว่าผมเจาะไว้ที่แปดสี่ เจ็ดสาม สี่สามเน้นสามเพราะว่าสามมันเหมือนไงเราก็เลยไปเน้นสามเป็นพิเศษเนาะก็สี่สาม เจ็ดสามอ่ะแล้วก็แปดสี่ แปดเจ็ดก็ยังสามารถจะตามมาได้นะเจ็ดสามสี่แล้วก็หกสี่แปดอันนี้ตามรอบเขาเลยนะครับเอานี้เจาะนะไปดูสายวิเคราะห์เจาะจากระบบสายหวานยาวหวานยาวท่านได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องกังวลลงทุนปุ๊บได้ตังค์ปั๊บทันทีเลยครับนะเนี่ยลงทุนปุ๊บได้ตังค์ปั๊บทันทีเลยสายหวานยาวนี่ถือว่าสุดยอดอยู่แล้วครับสายหวานยาวไม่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 มีอะไรที่นะสายหวานยาวเราได้ตามนี้นะสายหวานยาวสายหวานยาวก็ได้ตามนี้เลยหกกับเจ็ดเป็น ดี เจ อาร์ เก้ากับศูนย์เป็น โอ เอส ดี เอ็ม วาย สามกับแปดทำเราได้ตังค์ถ้าในนี้มันไม่ค่อยเจอกันนะสาม แปด เก้า ศูนย์ หก เจ็ดเนี่ยมันไม่เจอกันครับพอไม่เจอกันก็ไปดูที่ว่าสาม สามกับแปดอ่าเรา เอ อาร์ เราก็ได้ อ่า อาร์ เอส อาร์ เอส เราได้สามกับแปดเหมือนกันนะ อาร์ เอส เราได้สามกับแปดเหมือนกัน เค เอ็น ก็สามกับแปดเหมือนกันก็เจอกันพอดีถ้าก็แปดตัวนี้แหละท่านก็แปดตัวนี้ไปเป็นอ่าแปดหกแปดเจ็ด สามหกสามเจ็ดแล้วก็เอาศูนย์กับเก้ามายิงใส่นะท่านก็สามารถที่จะได้สามตัวได้เช่นเดียวกันนะอันนี้คือเป็นสายวิเคราะห์เจาะจัดตามระบบผมก็วางไว้ตามนี้นะถ้าเกิดตามระบบจริงๆจะมีแค่สามสาม แปดแปดแล้วก็สามแปดแค่นี้เองนะตามระบบเขาอะตามระบบจริงๆเพราะว่า เค เอ็น มันสามกับแปดนะ ดี เอ็ม วาย มันก็ อาร์ เอส มันก็สามกับแปดเนี่ยเพราะฉะนั้นจะมีแค่นี้นะถ้าถ้าเกิดตามระบบจริงๆแต่ว่าผมเอาตัวสามกับแปดถ้าเราได้ตังค์นี้ก็ไปยิงกับตัวที่ว่าคาดว่านะสี่แปด สามเก้าแปดเจ็ด สี่สามเนี่ยก็ประมาณนี้หกสิบแปดแล้วก็เจ็ดสี่สามก็ตามนี้นะอันนี้วิเคราะห์เจาะจัตระบบฮานอยฮอยสปาดานังนะก็จัดไปตามนี้แล้วกันถ้าใดที่ชอบสายหวานสั้นเมื่อวานนี้ก็สุดยอดอยู่นะ เมื่อวานนี้ก็สุดยอดอยู่อ้าววันนี้มีดัดไปลาวกันนะมีลาวแล้วลาวสนานเมืองนะเพราะนั้นซิมลาวท่านทิ้งนะครับซิมลาวสนานเมือง บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะอาจารย์ทำไมบอกบอกแล้วมันผมก็บอกตรงนี้ผมก็บอกหมดอยู่นะเนี่ยผมก็บอกทุกขั้นตอนนะแต่ว่าสายหวานสั้นท่านอยากได้ก็มันจะยาวผมท่านก็ไปดูใน Exclusive Channel เอาก็ประมาณนั้นก็สมัครเป็นสมาชิกไปก็ประมาณนั้นไม่ได้ปิดไม่ได้บังอะไรท่านหรอกผมก็เอามาบอกให้หมดนั่นแหละแต่ท่านใดที่บอกว่าอาจารย์กักกักเอาก็ท่านยังไม่เคยเรียนเลยแต่จะมาบอกว่าอาจารย์กักไหนก็เรียนกับอาจารย์เดี๋ยวจะได้รู้ว่ากักไม่กัก <laughs> เรียนก่อน เรียนก่อนเรียนผมบอกหมดนะผมไม่ได้อะไรนะท่านเรียนแต่ถ้าท่านไม่เรียนจะมาบอกว่าเออผมกักได้ไงไม่ได้ท่านยังไม่ได้เรียนกับผมเลยต้องเรียนครับอ่าต้องเรียนแล้วเข้าฟังก็เข้าฟังดิผมให้เข้าฟังก็เข้าฟังเข้าฟังท่านไม่เคยถามเลยอ่ะนะเข้าไปฟังปุ๊บไม่เคยถามโน่นนี่นั่นเลยผมก็ไม่ได้ถามอยู่แล้วผมก็ท่านไม่ถามผมก็ว่าไปตามคัมภีร์ตำราที่ผมว่ามาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเออผมไม่ได้กักทุกอย่างเลยบอกท่านตรงๆถ้าท่านเรียนนะไม่มีกัก <laughs> ไม่กัก ยักอย่างเดียว <laughs> ไม่กักยักอย่างเดียวเออเอาตามนั้นไป <laughs> เอาจัดมาตามนั้นขอให้เข้าใจตามนี้นะเออท่านอย่าไปคิดว่าจางกักเนี่ยเดี๋ยวเลขมันจะกักท่านนะ <laughs> ความคิดอย่างไรมันได้อย่างนั้นจริงๆนะเดี๋ยวกักกักปั๊บกักปั๊บทันทีเลยนะโอ้ยวานบอกแล้วท่านบอกว่ากักปุ๊บมันกักเลยไหมกักมันจะไม่ตลอดเลยไปนู่นเลยอ่าหกกับสามไปไหนอ่ะผ่านยาวเลยอ่ะผ่านสองทุ่มไปยาวเลยไปออกยาวนั่นสามหกแบบเต็มเต็มเลยบอกแล้วบอกอย่าว่าอย่ากักอย่ากักอย่าพูด <laughs> เอาจัดไปตามนี้ละกันอ้าวมามานี่สายรีเลทของลาวครับ รีเลทของลาวนี่เราไม่เจอตัวเหมือนนะครับแต่เราเจอ แอล โอ ดี คือเก้าสี่สามอย่าง แอล โอ ดี เนี่ยผมจะบอกท่านได้ไงผมบอก แอล โอ ดี ไงแต่วิธีหาที่ผมจะมาบอกได้ไงพูดวิธีหา แอล โอ ดี ก็ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งยังไม่จบเลยแล้วผมจะมาพูดได้ยังไงใช่ไหมเออท่านอยากรู้ว่า แอล โอ ดี มายังไงท่านก็เรียนไปหรือถ้าไม่อยากรู้ท่านก็มาดูตรงหน้าช่องไปใน แอล โอ ดี รอบนี้อะไรในสองทุ่มเนี่ยมัน แอล โอ ดี ตรงเนี้ยเก้าสี่สามนี่คือสองทุ่มนะมันจะต่างกันนะสองทุ่มกับหกโมงหกหกโมงเมื่อกี้มันตรงกันไหมล่ะอ่าท่านก็ดู แอล โอ ดี หกโมงเลขอะไรล่ะท่านก็ดูเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่า มันไม่ตรงกันนะบางทีไม่ค่อยตรงกันนะ แอล โอ ดี เพราะเนี่ยมันเก้าสี่ศูนย์ใช่ไหมล่ะเนี่ยเขาบอกอยู่อย่างเงี้ยครับแต่ถ้าของเรา แอล โอ ดี เขาเนี่ยเขาเป็นอะไรอ่ะเก้าสามสี่ใช่ไหมเนี่ยอ่ามันคนละตัวเห็นไหมล่ะอ่าอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ใกล้ๆเคียงๆกันนี่แหละอันนี้ของเราไม่มี merge นะไม่มี merge ปุ๊บท่านก็ดูตรงนี้เด็กเก้าสี่สามเจอสามใช่ไหมเพราะ K มันแปดกับสามก็เจอสามแล้วก็จัดสามไปสามอะไรล่ะนะสามหก สามสอง สามสี่นี่ก็ได้มันเป็น relate ไงก็ได้ไปสามสอง สามสี่ก็ได้ก็จัดไปตามนี้ต้องไปดูสูตรด้วยนะสูตรผมก็บอกท่านอยู่แล้วผมไม่มีอะไร ผมบอกท่านอยู่แล้วนะว่าไปตามนั้นซิมลาวก็โอเคผมบอกแล้วผมไม่บอกในหน้าช่องไงทั้งอยากรู้ทั้งก็เข้าไปแล้วก็ต้องถามเดี๋ยวอาจารย์ซิมลาวทำยังไงมายังไงจะได้ยังไงจะถ้าอาจารย์อยากจะได้ซิมลาวจะยังไงจะมายังไงจะอะไรยังไงท่านเข้าไปท่านไม่ต้องอะไรอยู่แล้วผมก็บอกท่านตลอดอยู่แล้วผมไม่ได้กักท่านหรอกจะกักทำไมล่ะเรื่องพวกนี้อยากให้ท่านได้ตังค์แน่นอนชัดเจนอยู่แล้วก็ว่าไปตามเนาะจัดมา <laughs> ให้เข้าใจตามนี้ว่าไป <laughs> แต่ขอขอบคุณท่านที่คอมเมนต์นะเอาว่าไปตามนี้ครับเพราะว่าเราก็ไม่มีอะไรเนี่ยผมก็บอกท่านตรงๆเนี่ยจะมาตามที่ผมบอกเนี่ยคือสายเจาะหรือผมก็เจาะให้ท่านอย่างเงี้ยเออถ้ามาตามผมว่ากับแปดสี่หนึ่ง แปดสี่สามเนี่ยก็เจาะไว้ตามนี่ครับเนี่ยเจาะไว้ตามนี้นี่ของลาวนะเนี่ยก็เจาะไว้ตามนี้เลยทำไมก็ก็สามกับแปดทำไมเราได้ตังค์ไงแต่สามกับแปดท่านก็เน้นแปดไปก็ได้เพราะสายลาวอยู่แล้วฉันได้แปดสาม แปดสี่ แปดเก้าอย่างนี้ก็ได้แต่ผมมาเน้นตรงนี้จะมาตามที่ผมเน้นหรือเปล่าแปดสี่หนึ่ง แปดสี่สามเนี่ยแล้วก็เจ็ดสี่แปดแล้วก็ศูนย์สี่แปดเนี่ยเจาะไว้อย่างนี้เลยเนี่ยเออไม่ได้กักตรงไหนแล้วก็เจาะตรงๆแต่มันจะมาหรือเปล่าท่านจะบอกว่ากักไหนเดี๋ยวมันกักท่านอ่าบอกว่ามาที่มามาจะได้มาด้วยกันเนี่ย <laughs> อ้าวจัดไปในสายหวานยาวในสายหวานยาวผมก็บอกอยู่แล้วสายหวานยาวท่านก็ได้ตังค์แน่นอนสายหวานยาวนี่ท่าน มีโอกาสได้ตังค์อยู่แล้วใช่ไหมล่ะอ่าสายหวานยาวก็เป็นตามนี้ไงถ้าสายหวานยาวถ้าจะเอาสายหวานสั้นก็ไม่ได้ Executive Channel นะหกกับเจ็ดเป็น ดี จี อาร์ เหมือนกันนะเก้ากับศูนย์เป็น โอ เอส ก็เก้ากับศูนย์เป็น โอ เอส ผมก็เต็งเก้าแหละนะเต็งเก้าจริงๆท่านสามเก้าแปดเก้าก็ได้นะว่าไปตามนี้ก็ได้จัดไปตามนี้ก็ได้ก็ว่าไปตามนั้นแต่ว่านี่ตามระบบอยู่แล้วแต่ถ้าตามระบบจริงๆเขาไม่มีอะไรนะวันนี้มีสามสามกับแปดแปดแล้วก็สามแปดแค่นั้นเองถ้าตามระบบแต่นี่ผมเอาสามกับแปดมาผมไม่ได้ไปจับแบบตรงนั้นกันแล้วก็มาแยกๆว่ากันไปตามนี้คือสี่แปด สามหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็สี่สาม ศูนย์สี่แปดแล้วก็ศูนย์สี่สามเนี่ยอาจจะมาฮานอยฮานสปาดานังได้ก่อนนะเพราะฐานดาวเข้ามาจากที่เดียวกันนะฐานดาวก็มาจากที่เดียวกันเอาไปดูสูตรลาวเนี่ยดูสูตรลาวต้องก็ดูที่สูตรผมก็ให้เนี่ยผมก็ได้กักเนี่ยสูตรเนี่ยต้องทำเนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมก็ได้บังด้วยเนี่ยถ้าก็ลองดูดิลองไปแกะแกะแค่แค่มันก็ให้ทุกท่านไปนั่นแหละถ้าแกะแล้วมันมาก็เป็นเรื่องของท่านนะเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเราก็สูตรแต่ว่าผมก็ใช้อย่างนี้ตลอดมานั่นแหละก็ไม่ได้เป็นไรอ้าวอ้าวตรงนี้มาเนี่ยซิมลาวในเจ็ดหกห้าสี่เนี่ยโทรสนั่นเมืองไหมล่ะผมว่าน่าจะโทรสนั่นเมืองได้อยู่นะถ้าโทรสนั่นท่านจะเอาอะไรก็เจ็ดกับหกดิเนี่ยผมก็บอกเนี่ย ทำไมเจ็ดกับหกหลังจากก็ท่านดูตรงบนนี่ดูบนกลุ่มแรกที่มันหกเจ็ดสองใช่ไหมล่ะอ่าเนี่ย มันหกเจ็ดสองไงแล้วมันมาเจอตรงนี้เจ็ดหกไงมันก็เจอแค่เจ็ดกับหกแล้วเจ็ดหกเอาตรงนี้เราเจอเจ็ดเห็นไหมเนี่ยเจอเจ็ดตรงนี้อีกเนี่ยก็เจอเจ็ดท่านก็ดึงเจ็ดมาแล้วเจ็ดจะอะไรล่ะตอนนี้โอ้ถ้าเจ็ดมาแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดหกเนี่ยเอาเอาอาจารย์เอาแปดเอาหกเอาเก้าก็หลักหน่วยนี่ไงเนี่ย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 อ่าก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดหกทำไมมันเยอะล่ะอาจารย์ก็มันเป็นสูตรอ่ะ <laughs> เอ้ยก็เป็นอันนี้แค่แค่ห้าตัวเองจากสิบตัวเรามาห้าตัวนี่ก็โอเคแล้วห้าสิบห้าสิบไงก็มีโอกาสมาแหละห้าสิบห้าสิบอ่ะใช่ไหมเราก็เอาที่ความน่าจะเป็นไปได้ห้าสิบห้าสิบไงแต่ว่าก็มีหลักการในการที่มาก็เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ดหกเนี่ยก็จัดไปตามนี้เลยนะถ้าเจ็ดถ้าเจ็ดมาใช่ไหมอ่ะเจอเจ็ดตรงนี้ไงมันเจอเจ็ดตรงนี้ด้วยใช่ไหมอ้าวถ้าเจ็ดไม่มาล่ะอาจารย์เอาเจ็ดไม่มาก็หกดิหกอะไรก็หกแปดเต็มเต็มตัวเดียวก็จัดไปตามนั้นเองไม่มีอะไรเห็นไหมนะอ้าวแค่แค่นี้จริงๆนะครับอ่าถ้าเจ็ดไม่มาก็หกแปดถ้าเจ็ดมาก็ตามนั่นเลย <laughs> ตามนั้นหกแปดแปดหกแล้วก็จัดไปแต่ว่าก็ได้นะหกเก้าหกสี่หกสามก็ยังได้อยู่เหมือนกันนะครับก็เหมือนกันนั่นแหละก็เหมือนจัดกันไปอ้าวถ้าเจ็ดกับหกไม่มาง่ายเลย <laughs> เจ็ดกับหกไม่มาง่ายเลยนี่ผมก็ชอบนะไอ้เจ็ดกับหกไม่มาผมก็ใส่ไปเลยสองสี่สองห้าก็แปดสองสี่แปดสองห้าแค่นั้นเอง ถ้าเจ็ด หกกับเจ็ดไม่มานะเราก็มีแค่แปดสองสี่กับแปดสองอ่าแปดสองสี่กับแปดสองห้าแค่เองถ้าแปดสองห้าท่านก็สลับนิดหน่อยก็เป็นห้าสองแปดอย่างเงี้ยแล้วก็แปดสองสี่ท่านก็เล่นได้ก็แปดสองสี่ สี่สองแปดสลับกันไปมาได้นะครับเนี่ยก็อยู่แค่นี้เนี่ยก็บอกให้ท่านชัดๆกันนี้เลยจะผมว่าจะเป็นกักตรงไหนล่ะเนี่ยไม่ได้มีกักเลยเนี่ยก็พูดให้หมดอยู่เนี่ยเออก็ว่าไปตามนั้นเอาจารย์ไปตามนี้จะมาตามนั้นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านก็ฟังไปแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังเห็นไหมอ่ะเพราะนี้เราวิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชควิจรงกธาตุแต่ถ้าหากว่าท่านชอบตามรอบตามอะไรต่างๆท่านก็ไปสมัครเป็น Executive Channel หรือเข้าไปใน ยี่สิบสี่ เอ็ม ดี โฟร์ ยู นะอันนั้นก็เป็นเรื่องของสมาชิกที่เขาสนใจในทางด้านนี้นะผิดพลาดไม่ว่ากันนะนะเข้าใจถึงใจนักเลงก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้ถ้าถือว่าท่านจะต้องนี่นู่นนี่นั่นนะมันต้องมาตลอดมันต้องได้ตลอดมันเป็นงั้นได้ยังไงแล้ววิเคราะห์ตามหลักโหราศาสตร์ตามหลักพิชัยสงครามสูตรจรงโชควิจรงกธาตุใช่ไหมหมอดูเก่งๆในทั่วโลกยังทำนายผิดได้อะ <laughs> ใช่ไหมล่ะอันนี้เราวิเคราะห์ตามหลักวิชานะเราไม่ได้มาบอกเลขบอกเบอร์แต่ในรับรู้แต่เรามาเอาวิชาความรู้มาพูดมาคุยให้ท่านได้รับรู้กันเท่านั้นใครเข้าใจตามนี้ตรงกันเข้าใจตรงกันใจตรงกันขยับนิดหน่อยอ้าวจัดไปตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขครับวันศุกร์นะขอให้มีความสุขแล้วก็สดใสข้างในท่านเป็นยังไงข้างนอกท่านจะเป็นอย่างนั้นแหละครับขอให้เรามีคลื่นพลังความคิดมันเป็นคลื่น เมื่อเราคิดมันก็เป็นคลื่นส่งกระแสคลื่นออกไปเมื่อส่งกระแสคลื่นออกไปแล้วมันก็จะย้อนกลับมาเราอย่างแน่นอนนะคิดดีได้ดีคิดอะไรไว้มันจะย้อนกลับมาท่านเป็นแบบนั้นตลอดท่านเคยฟังไงผู้ใหญ่มึงชอบอะไรมึงเกลียดสิ่งใดมึงจะได้สิ่งนั้นใช่ไหมอ้าวจริงๆเกลียดสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นเห็นไหมเนี่ยคำโบราณท่านโอ้โหสุดยอดมากเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เลขอยู่กับเราเราก็ต้องรักเลขรักวิชารักความรู้แล้วเราได้แน่นอนชัดเจนมากนะถ้าหากรายการเรามานิ่งๆถ้าเกิดรักรายการช่วยแชร์ไปหน่อยนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขสดใสยิ้มรับทรัพย์รับเงินล้านกันทุกคนโชคดีครับ